ทราบแล้วเปลี่ยนค่ะท่านประธาน
วันนี้เป็นคอนเทนต์แรกของ เลดี้มีหลอนในช่องฮาหลอนนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นขอเล่าประวัติ วัดนี้
ดรทวีศักดิ์บอกครั้งหน้าไปด้วยมานะพี่ใหญ่ครั้งหน้าเจอกันสปอนเซอร์ของเรานะคะ
สักหน่อย วัดนี้เขาบอกว่ามี แม่ชี ที่ เดินผ่านไปผ่านมา
นี่ยาย ยายโอ้
โดยที่เรา
ลุก เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวระหว่างที่ท่านประธานเล่าเนี่ยฉันได้ยินเสียงทักทายมาจากบริเวณนั้นน่ะเสียงอะไรอะหญิง
เออยาย นี่ไฟฉายก็มันก็ไม่สว่างแล้วจะดูสิเนี่ยดับอีกแล้วเนี่ย
มีแม่ชีที่
ไปอีกแล้ว
มักจะเดินผ่านไปผ่านมาระแวกนี้แล้วก็หายเข้าไปในป่า ก็หวังว่าจะโชคดีและจะได้เห็นแม่ชีกัน
อ๋อ
อีกหนึ่ง เรื่องเล่าก็คือมี เหมือนมีศพ ของผู้เสียชีวิตของคนมอญ ได้มาฝากเพื่อที่จะทำฌาปนกิจที่นี่แล้วก็ อาจจะ
ยาย
โดนของหรือว่าอะไรมาก็ทำให้ ยังเห็นศพของ เขาอยู่บริเวณนี้
อ่า
อยู่ตลอดครับยายกับ หลาน
อ่า
วันนี้ขอให้โชคดีครับเดี๋ยว รบกวนช่วยกันแชร์กันออกไปครับแล้วก็ดันกันไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวพากันไปสำรวจแล้วก็ทำภารกิจครับ
ค่ะ
ยายครับขวามือค่อยๆเดินไประวัง ป่าหญ้าด้วยนะครับค่อยๆเดินไป
ยายทำไม
รับทราบค่ะรับทราบ
ไฟฉายก็ไม่ค่อยสว่างเลย
มาหญิงตามมาลูก
เขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดใช่ไหมแต่ผีไม่หลอกยาย
เอ อ ตามมานี่ตอน
เจออะไรอย่าวิ่งนะครับเกาะกันไว้อย่าวิ่งนะจ๊ะไป
จ้ะ รับทราบค่ะท่านประธานจะบอกว่าบรรยากาศตอนนี้ ไม่ใช่
ต้นไม้
เนี่ย
มีต้นไม้ยายบอก
มันเหมือนกับมีใครมาจับขาฉัน เหมือนมีอะไรมาจับขาแต่พอส่องไปนั่นนะคะตรงนั้นน่ะมันเป็นกิ่งไม้นะคะ
โอ้ยยาย
โอ้ย
ยายเดินเข้าไปครับเดินตรงไป
โอ้ตายแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้24ท่านนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆนะจะเห็นได้ว่ามีโกศเก็บอัฐินะคะคนโบราณเขาเรียก
ภาคไปยาย
บริเวณนี้นะลูกหญิงเขาเรียกว่าอัฐิสถานนะคะ
เป็นคอนโดของผู้วายชนใช่ไหมคะ
ใช่หรือเรียกว่าโกศนั่นเองแล้วรู้ไหมว่าทำไมเขาต้องเอากระดูกมาไว้ที่วัดเขาไม่ไว้ที่บ้านกัน
อ่า ทำไมคะ
ยายจะเล่าให้ฟังนะตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดไปทางไหนต่อดีละเนี่ย
อ๋อยาย
อะไร
ยายหมาเห่าหมาเห่าทำไมเราเดินมาแล้วหมาเห่าล่ะ
เอ้ย ไอ้หญิงโบราณเขาห้ามทักได้ยินเสียง